สวัสดีค่ะทุกคน
ยืนยันว่าตัวของสราวุธคนตายอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวคาเฟ่แมวกันนะคะ
กินเหล้าเป็นประจำทุกวันส่วนเรื่องเงินค่าจ้างได้ปกติและที่ผ่านมามักจะขอเบิกเงินล่วงหน้าด้วยซ้ำไป
คาเฟ่แมวตรง ที่แบบว่าอัปเดตใหม่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา ไปดูชุดใหม่ๆก่อนนะคะ
ยืนยันไม่ได้ติดค้างเรื่องเงินอะไรกันนะคะฟังเสียงคุณตีค่ะ
ว่าเพิ่งมาอัปเดตมาเลย เราที่เพิ่งอัปเดตมานานๆแล้วนะคะ ที่เรา ดูมา ที่เพิ่งอัปเดตไป ที่ อัปเดตไปนานๆแล้วนะคะ เพราะว่า เราเคยดู ที่มันอัปเดตใหม่ในนี้เลยนะคะ เรา เห็นมันอัปเดตแล้วนะคะ เราอาจจะใส่ชุด อุ๊ย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราใส่ชุดนี้ไปคาเฟ่แมวกันเลยนะคะ เอ้ย ข้างหลังก็มีชื่อว่าซากุระ
เนี่ยค่ะอ้าวสุดท้ายแล้ว
แล้วสวยผู้ชายด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูกันค่ะ
น่าจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องครอบครัวไม่ได้ติดใจนะคะคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้อันนี้เองมันก็เป็น
มันจะมีอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ
ส่วนต่อขยายมาจากคดีของแม่ตั๊กเหมือนกันเมื่อวานนี้มันก็เกิดเรื่องขึ้นเนื่องจากว่าลูกคู่ของแม่ตั๊กชื่อว่าเมียรัง
ที่เราเคยไป เดี๋ยวเรา ไปดูผู้ชายกันเลยนะคะคนนี้เลย
รับหลานมาดูแลเหมือนกับเป็นลูกของตัวเองเลย
ค่ะ
เป็นลูกของน้องสาว
นี่เลยค่ะทุกคน
ตอนที่มาอยู่ที่เนี่ยน่าจะประมาณ2 ขวบแต่ปัจจุบันน้องอายุ 6ขวบแล้ว
มันมีชุดใหม่ๆแล้วก็มีอะไรใหม่ๆเลยค่ะ โทรศัพท์
ประเด็นก็คือเมียรังคือคนข้างหลังนะคะ เมื่อวานนี้ไปเคลียร์กันที่โรงพัก
เดี๋ยวเรา ใส่ชุดนี้
ก็มีเรื่องมีราวพอสมควรเพราะว่าทางฝั่งของแม่เด็กเบนเนี่ยเขาก็บอกเขาก็อยากได้ลูกคืนเนี่ยลูกของเขาแต่ในขณะเดียวกันเปิดภาพเมื่อวานค่ะ
คาเฟ่แมวกันที่เปิดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตใหม่ นี่จ้ะ
ฝั่งของเมียรังแล้วก็บ้านแฟนเขาที่ดูแลน้องคนนี้มาน้องบีน่าเนี่ย
เฮ้ย แล้วก็แบบ
4 ปี แม่เด็กเลี้ยงมา2ปีแม่ให้กำเนิดเลี้ยงมา2 ปี
เดี๋ยวเราขับไปก่อนนะคะทุกคน
แต่บ้านเนี้ยเลี้ยงมา4ปี
ชึบ
แล้วบอกว่าตอนนี้เด็กกำลังโตส่งเข้าโรงเรียนเอกชนนะคะอยู่ที่จังหวัดเลยส่งเข้าโรงเรียนอย่างดีแล้วพอลูกกำลังแบบ
โอ้ยชนชนชน โอ้ยอะไรเนี่ย
กำลังโตเลยอ่ะ
เลย
อยู่ดีๆก็จะบุกมาที่บ้านแล้วจะมาเอาลูกตัวเองไปตอนแรกบุกเข้าบ้านเขาเลย
ไม่ต้องไปทางนู้น เอ้ย
ก็มี ทางด้านของครอบครัวเองบอกว่าไม่ได้
เดี๋ยวขอให้ดูก่อนนะคะ
เข้าของด้วยนะก็เลยมีการเจรจากันที่โรงพักแล้วต้องเชิญจิตสหวิชาชีพเนี่ยมาด้วยเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็ก สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะทางด้านของพม.เองจะไปตรวจสอบบ้านของแม่เด็กจริงๆซึ่งอยู่ที่กรุงเทพหมายถึงว่า
ไปสวนสนุกนะ
พักอยู่ที่แฟลตว่าสามารถที่จะดูแลน้องได้ไหมก็เข้าใจแหละแม่ลูกกันก็เป็นสายเลือดกันแล้วจะต้องหาเรื่องของโรงเรียนอะไรหลังจากนี้อีกคุณผู้ชมคะสรุปแล้วเขาก็เลยยอมให้น้องเนี่ยกลับมาอยู่กับแม่ที่แท้จริง
ใครใดก็ช่าง ไป จอดนี่แหละ ไม่มีค่ะทุกคนเห็นไหม
วันนี้เห็นบอกว่าบรรยากาศที่วัดโพนทองที่ภูเรือแม่นิดเนี่ยเป็นแม่แฟนของเมียหลังซึ่งก็ดูแลน้องมา 4 ปีค่ะ
นั่นเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ถึงแล้ว ชื่อว่า เขาชื่อว่าคาเฟ่ซากุระนะคะเป็นคาเฟ่แมว
เห็นบอกพาน้องไปไหว้พระไปกราบหลวงตาเพราะว่าที่เนี่ยเป็นวัดที่พาน้องมาทำบุญเป็นประจำหลวงตาก็มีการผูกแขนพรมน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าเขาก็พาน้องเนี่ยมากราบพระอยู่ที่นี่ตลอด
โอ้ปีน เลย มาดูกันค่ะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีแมวเยอะมาก โอ้โหอย่างเยอะเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราอะเอาอะไรให้แมว อะไรให้เล่นไหม แล้วก็เอาอาหารแมวให้กิน เอาคนนี้เลย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เออ คืออะไรอะคะทุกคน เราไม่รู้เลยค่ะ อะไรเนี่ยมันคืออะไร โอ้โห แมวยังกินสบายสบายใจ แต่เราอะ เอาเราอะไรดี อุ้ยเขามีอะไรนั่งด้วยอ่ะ มีอะไรนั่ง อุ้ย มีไอ โอ้ยขอโทษเลยค่ะ มันตก มี เลมอนชา ก็มีอะไรนะ มัทฉะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไอศครีม มีอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เอาขอไอศครีมหน่อย อุ้ยมันหน้าตาแมวด้วยอะน่ารักอะ เราลองกินดูนะคะ เออมีแล้วมีอะไรอ่ะ มีอะไรบ้างอ่ะ เอานี่ไหม บอดหอยอ่ะ เอาให้แมวเว้ย เอาแม่ให้แมวคนนี้เล่นดูนะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอ้ยตกอีกแล้ว โอ้โห มันน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ย พอเถอะ พอเถอะ เฮ้ย มีอะไรที่เครื่องเล่นของแมวอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ขอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเหมาะเหมาะเหมาะ ก็บ๊ายบายก่อนนะคะก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายเหมาะ